โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่กับผมแอลนะผมวันนี้อยู่ในเกม Iruna online นะผมก็วันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวอาชีพแล้วกันเพราะว่ารีวิวสายเวทผมมีแค่พระตัวเดียวเนาะก็วันนี้ผมจะมารีวิวอีกตัวนึงก็จะเป็นขมังเวทของผมนะผมซึ่งตัวนี้ผมอะไม่ได้ปั้นแบบเอาโหดสุดนะเพราะว่ามันไม่ได้ จะบอกว่าไงเดียเป็นอาชีพขมังเวทที่ผมกะจะเปลี่ยนไปเล่นแปรธาตุในอนาคตนะซึ่งผมก็ไม่ได้ปั้นสุดนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมได้ก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นเซต basic ของขมังทั่วๆไปเนาะ โอเคอย่างแรกที่ผมพาไปดู status ก่อนนะครับผม status ผมจะลงกันเท่านี้นะผมก็จะมี INT นะผม INT ลงไป400 VIT ไว้300นะผมก็ DEX 350 cri 200นะผมซึ่ง cri ยุคใหม่ๆคนที่ไปใช้ Magic Amp เขาจะไม่อัพกันนะครับผมเพราะว่าไอ้ cri เนี่ยมันเอามา spell burst ผมอัพเพื่อเอา spell burst เพราะมันมีอาชีพ skill talent ของมันอยู่นะก็เป็น skill ติดตัวนั่นเอง ที่อัพ เนี่ยนะครับผมนี่นะ spell burst นะผมเพิ่มขึ้นชั่วคราวนะผมจะมีความรุนแรงสูงขึ้นเกิดขึ้นอยู่กับ cri นะผมเอาง่ายก็คือ ถ้าเราเอาอัพ cri นะผมเราก็จะได้ spell burst มาซึ่งเป็นหน่วย20ผมจำไม่ได้นะ 10% ป่ะวะ10 แต้มเท่ากับ 1% หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับคล้ายคลับคานะ ก็น่าจะมา20 แต้มหรือ20 แต้มนี่แหละเท่ากับ 1% spell burst นะ10 แต้มเท่ากับ 1% ก็อันนี้ผมเอาไป200ก็ประมาณ 20% น่าจะนะ spell burst ผมก็ได้ตรงนี้ 20% นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะน่าจะคร่าวๆประมาณนี้แหละ ผมก็เอาไว้เท่านี้เนาะ แล้วก็เป็นหินสีนะผมก็จะเป็นเซต delay นะผมจะเน้น delay ไวๆนะผมเพราะว่าไอ้ skill ที่ผมใช้หลักๆก็คือเอาไปเคลียร์มอน skill ดินเนาะผมก็เลยเน้น delay ไม่ได้เน้น damage นะบางคนจะใช้แบบ เซต damage ไปเลยเนาะแต่ผมจะใช้ตามนี้ก็จะมีเคอร์ทิวเบอร์แกนนะผมแล้วก็ซอโล2แล้วก็เซซก้านะผม ไมเอเรียวนะผมไม่เบอร์แกนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะผมจะเปลี่ยนอะไรก็ที่เพิ่ม MTK เยอะนะผมเปลี่ยนได้เลยนะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็ใช้เซตนี้แหละ เลเวลตัดที4ผมก็เท่านี้เนาะกดอาพุทเรียไป200เอ้ย600ครั้ง ก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็น่าจะแบบ นานแล้วนะก็คือผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาลงคั่นให้หน่อยละกันเนาะ สำหรับเขาหมั่งนะเดี๋ยวเพราะว่าผมปั้นไว้นานแล้วผมไม่เคยเอามารีวิวเนาะส่วนนักดนตรีที่มีคนขอมาเดี๋ยวรอก่อนนะผมเพราะว่านักดนตรีผมมันยังไม่เทพเนาะ มันไม่เชิงเทพหรอกแต่เดี๋ยวผมเอามารีวิวอีกทีนึงตอนที่มันมีของหน่อยนึงแล้วกันเพราะตอนนี้ของมันไม่มีนะผม เดี๋ยวผมขอเวลาหาของหน่อยเดี๋ยวผมจะมาปั้นให้ดูอีกทีเนาะ ก็เป็น basic นะผม โอเคเราจบ status ไปแล้วนะผม status ตามนี้นะผมก็ผมจะไม่ลง AGI เพราะผมไม่ได้ใส่ Magic Amp นะผมจะไม่ลง AGI นะ ก็จะมาเน้นหลักๆก็คือ INT ลง INT ไว้เยอะครับผมสำหรับเขาหมั่งนะเลือดก็เอาไว้พอที่แบบยืนได้นะผม แล้วก็ DEX เอาไว้ลดไล่อะไรพวกนี้นะผมโอเคเรามาดูอาวุธกันดีกว่าเรามาดูเซตกันหน่อย เซตหลักๆนะปัจจุบันนะผมจะใช้แค่2เซตนะผมก็จะมีเซต DIS นะผมแล้วก็เซต damage นะผม เอสปาซิโอเนี่ยนะผมจะใช้เป็นเซตนี้นะเพื่อปิด damage <coughs> ถามว่าแต่ก่อนที่เขาเล่นกันจะเป็นเซตไล่ใช่ไหมกิมวอลใช่ไหมแล้วก็เซตลด mana ใช่ปะ ก็จะเป็นอิกซิลิกยัดเป็นเมซาโรนานะผมลด max mana ซึ่งไอเซตเนี้ยมันเก่าแล้วนะผมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ต้องใช้กันแล้วนะเขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วนะ ก็มันไม่ต้องใช้แล้วเอง ก็เราไปใช้อย่างอื่นได้เลยนะผมตอนนี้ก็จะเป็นเซตดิสนะผมเซตรับตีนเนาะเซตนี้ก็จะมีข้อดีในการ disable damage นะผมโดน damage มาแล้วก็ ไม่เข้าตัวนะผมก็ลบออกไปนะผมลบ damage ออกไปเลย ซึ่งมันก็เป็นเซตที่นิยมกันนะปัจจุบันนะผมมีหลายอาชีพที่ใช้เซตนี้กันเพราะว่าเป็นเซตที่รับตีนดีนะผมเพราะว่า มันไม่ต้องกลัวอะไรเนาะเพราะ auto ขึ้นอยู่แค่ auto เยอะเท่านั้นเอง auto เยอะก็จะติด auto ไม่มีก็ นานๆติดหน่อยนะผมก็ นั่นแหละครับผมหา auto มาใส่อย่างผมมันจะใช้แหวนเป็น auto นะผมว่าเดี๋ยวผมจะไล่ดูไปก่อนของแต่ละอย่างนะผม เซตดิสนะผมจะใช้มีดไทยนะผมมีดไทยยัดฟิโดโก้นะผม ฟิโดริโก้บวก auto อีก 7% นะผมทยัดที่อาวุธนะครับผมจะได้ MATK มาอีก 10% นะผมเซตนี้เหมาะกับการ บวก auto เยอะๆนะผมแล้วก็มีดไทยผมบวก auto 10% นะผม ก็ 17% แล้วนะผมสำหรับแค่อาวุธอย่างเดียวนะ <coughs> ส่วนดาวผมใช้ดาวขยับลิ้นเพื่อ ลดการไล่นะผมอันนี้ก็มาทำการไล่นะผมช่วยในการไล่นิดนึงนะไม่ได้เยอะแต่ก็ช่วยอยู่ ส่วนชุดก็เป็นดราก้อนมูนนะผมไม่ได้ยัดดาวนะยัดเป็น AP โคดัสนะผมเป็นสามัญประจำบ้านเนาะของนี้เนาะ ส่วน NCQ นะผมเป็นยัดเป็นรูดอฟนะความจริงผมจะหาบอลมาใส่นะผมไม่ได้ใส่นะความจริงผมจะหาบอลมาใส่อันนั้นนะบวก auto 5% เหมือนกันแล้วก็ มันจะไม่อันนั้นมันจะบวกเป็น spell burst ด้วยมั้ง spell burst 10% นะผมไม่ได้หามาใส่แต่เลือกที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่ามันลด Max MP 20% นะซึ่งเอามาเข้าเงื่อนไขในการ ใช้ X Zero Ray นะผมให้มันเปลือง mana น้อยลงเนาะก็ประมาณนี้ เสริมก็เป็นประหยัดนะผมอาดากาเน่ยัดเป็นดาวประหยัด ส่วน SQ ก็เป็นขยับลิ้นนะผมลดเวลาไล่ ส่วนแหวนนะผมแหวนเป็น auto ซินการ์ดนะผมอันนี้เป็นแหวนผลิตนะซึ่งมันอยู่ที่ไอการผลิตเวล90กว่าๆนะผมสำหรับตีอาวุธเนาะ90กว่าๆก็ออฟมันจะมีติด auto skill บวก 5% นะผมยิ่งวิท สูงยิ่งมีโอกาสสะท้อนกลับนะผมอันนี้ก็คือเป็นสะท้อนกลับนะผมคล้ายๆ auto แหละแต่ผมว่าไม่น่าใช่ auto นะอันนี้เป็นการสะท้อนแบบ damage ที่รับมาเหมือนพวก reflect เนาะคิดว่านะผมไม่ได้อ่านออฟที่แน่นอนก็ผมใช้เป็นแหวนนี้นะผมบางคนอาจจะใช้แหวนอื่นก็ได้นะผมมีให้เลือกมากมายนะผม จะเป็นแหวน quest ยัดเป็นอินิวาก็ได้นะผมอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ก็ติด auto นะผมอันนั้นก็ดีนะผมแต่ผมใช้แหวนนี้เพราะว่าผมประหยัดนะผมไม่มีอินิวาใช้ผมเลยใช้แหวนนี้เนาะ โอเคก็เซตนี้จะมีวันนี้ส่วนมาเซต damage นะผมเซต damage ก็จะมีเนี่ยครับผม หลักๆก็จะเป็นเอสปาซิโอนะผม อัพ2นะผมแล้วก็ยัดเป็นโซโล2นะผมในกรณีที่ผมใช้เพราะว่ามันได้ทั้งเลือดแล้วก็ <coughs> อะไรอะไอ MAK 20% ด้วยแล้วก็อาวุธเจาะเข้าด้วยนะผมเวทเจาะเข้าด้วยตรงนี้เนาะ ซึ่งมันดีนะผมตรงนี้ ผมก็ใช้เป็นดาวประหยัดนะผมดาวประหยัดมันจะช่วยในการลดการใช้มานานั่นเอง <coughs> สตั๊กเลอร์ครับผมสตั๊กเลอร์ดาวประหยัดนะผมจะใช้ดาวประหยัดซะส่วนใหญ่นะ ก็อันนี้มีผลกับการเปลี่ยนเปิด แล้วก็เมโดน่านะผมยัดเป็นเมโดน่าบางคนก็ใช้เฟสได้นะแต่ผมเลือกที่จะใช้เมโดน่าเพราะว่าผมต้องการ ลดเวลาไล่นะผมนี่นะตรงนี้นะไล่เวทลบ 15% นะ แล้วก็ ลดไอ้นี่ Max MP อะไรพวกนี้ด้วยนะผมก็ประมาณนี้นั่นแหละครับผมเอามาชอบลดเวลาไล่นะผมชอบมาไล่ไวๆนะ ส่วนเสริมนะครับผมส่วนเสริมจะมี2แบบนะถ้าจะเลือกนะถ้าเราเจอมอนผมก็ใช้เซตธรรมดาเคลียร์ก็ได้นะถ้า Enable อันนี้ก็ตกกระป๋องนะผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ตั้งแต่ผมรู้จักเปียคัดผมเนี่ยเพราะว่าไอ้เซตเนี้ยมันแรงมากนะเวลาลงบอสนะ ส่วนตัวผมว่าใช้อันนี้มาส่วนดาวผมจะหาดาวดีๆมาใช้แหละแต่ผม ยังไม่ได้ไป drop จริงๆจังๆนะผมก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ ยัดเป็นดุงคิงลิฟนะผมก็ MTK บวกเยอะยีนะผมแล้วก็ได้ เวทเจาะเข้าด้วยนะผมความแรงเวทอีกต่างหากก็ดีครับผมเป็นหินเสริมเวทที่ดี บางคนก็ใช้หลากหลายครับผมมันจะมีทั้งมาเชอะไรพวกนี้ใช่ปะ เยอะแยะครับผมหาใส่ได้เลยนะผมใส่แบบนี้แหละดุงเฮลิฟผมชอบ เล่นตามก็ได้ครับผมบางคนก็หาช่องอื่นนะช่องผมไม่ได้เล่นแบบสายเวทจริงๆจังอยู่แล้วปกติผมชอบเล่นสายกายภาพนะผมก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางกันเนาะ ส่วนแหวนนะผมแหวน quest ยัดอากิราจาม่านะผมซึ่งอันเนี้ย มันอย่างที่ผมบอกที่ผมใช้ของลดไล่เยอะเพราะว่าไอแหวนเนี้ยมันจะบวกไอ หินดิหินมันบวกเวลาไล่ 5% นะผม2เมกก็ 10% เนาะก็หักลบกันไปเรียบร้อยครับผมได้ MTK มา 20% เพียวๆเลยนะแล้วก็ได้อินมาอีก5นะเป็นเซตที่แบบโอเวอร์มากนะผมชอบแหวนนี้มากแหวน2รูนะแหวน quest ก็สำหรับคนที่ไม่มีคุณทรัพย์นะผมก็ใช้แหวน quest นะครับผมเป็นแหวนที่ดีแล้วเนาะ แล้วก็ยัดเป็นหินดีๆครับผมพวกแหวนนั้นมันจะมีหินดีๆยัดเยอะแยะครับผม ถ้าเป็นจอมเวทก็จะเป็นอากีฬาใช่ไหมอากีฬาจามาถ้าเป็นกายภาพหน่อยก็จะเป็นเทรอนนะผมพวกสายกายภาพก็จะใช้เทรอนกันเนาะ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับสายไอ้ขมังผมนะจะใช้อยู่ทั้ง2เซตในการลงบอสนะผมส่วนเคลียร์มอนต่างๆผมก็จะเปลี่ยนไป อย่างเจอมอนแบบเยอะๆอย่างเงี้ยผมใช้เคลียร์ wave ใช่ไหม ก็จะใช้เป็นคาถาเทลาสตอตนะผมอันนี้มันจะช่วยลด การใช้ mana ตามเลเวลนะผมก็ลดการประหยัดอ่ะง่ายคือใช้ mana น้อยมาก ก็ย้ายเป็นพวกของเลือกได้ครับผมแล้วแต่นะส่วนอีกอันนึงก็เป็นเซต heal นะเซต heal ที่ผมไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้เจอในกรณีที่บอสแบบลบเลือดจริงๆผมจะควักมาใช้นะก็มีเอแคลร์นะผม ยัดโบทาเนียซึ่งเอแคลร์นี่ผมอัพไปแล้วนะอัพขั้น3เนาะผมไม่รู้ขั้น4มายังนะ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับผม ก็โค้ดหนังนะผมนี่นะโค้ดหนัง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมิเซลาทิตนะผมนี้รับฮิวเยอะนะอันนี้มันอัพได้แล้วนะผมยังไม่เป็นอัพมั้งน่าจะยังไม่ได้ไปอัพ จะเป็นโบทาเนียนะผมรับฮิวเพิ่ม ส่วนแหวนก็จะมีสร้อยคออัศวินนะ อันนี้หากวิท150จะรับฮิวแรงขึ้นนะผม อันนี้ก็ดีครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอน set combo ผมให้เขาดูของไปหมดแล้วเนาะ ให้ดูของไปหมดละเนี่ยเวลผลิตนี้โชว์แล้วหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะมีแนวทางการทำเวลผลิตให้ดูอยู่นะผม ก็อย่างแรกนะผมก็จะใช้เป็นเซตไอ้นี่ก่อนนะผม ดิสนะผมดิสจะเปิดก่อนนะผมไล่ไป1ปุ๊บ เราจะไล่เป็น step นะผม ส่วนคนมียาพวกนี้ไอ้ขนมเหลืองขนม ม่วงอะไรก็กดไปก็นะผม แต่ผมไม่กดนะ ผมจะลงแบบให้ดูว่าไม่กดยานะผม ปั๊บ เครีสักหน่อยหนึ่งปั๊บเดี๋ยวผมจะวน loop ให้ดูนะ ผมจะทำให้ดู ส่วน combo ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้นะ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้สายขมังเวทเนาะมันมีหลายช่องทำแล้วเนาะ ก็ปึ๊บ แปะสายฟ้าจากภาพ 1 2 3 ปึ้ง แล้วก็1แล้วออกมาครับผม แล้วก็สับออก อันนี้คือสับไม่ติดนะ คือบางทีกรณีมันสับติดก็มีนะผมก็บึ้มตายเลย ของผม damage อยู่ที่3.8 ล้านครับผมไม่ถึง4นะ ส่วนเรามาอย่างนี้ปุ๊บเราวนมาหน้านี้ใช่ไหมเราก็กดรีครับผม กดรีไปเลยนะมันจะได้แม็กมานาเยอะใช่ปะปุ๊บแล้วก็กด แล้วก็สับมาเป็นเซตดิสนะผมแล้วก็เข้าต่อเลยนะ เดี๋ยวผมจะวน loop ให้ดูนะ บอสที่ผม test เป็นบอสอีเวนต์นะครับผมเดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ นี่ติด stun นะผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงผมต้องวน loop ใหม่1 2 3เป๊ะแล้วก็1ไม่ติดนะผมจะไม่ติดมันจะไล่ไวมากนะถ้าผมทำติดนะเนาะ อันนี้ไม่ติดนะครับ เราจะวน loop ได้อย่างนี้เรื่อยๆนะผมถ้าติดคือแบบมันจะเร็วมากนะการไล่ของผมนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมรีครับผมแล้วก็ buff สับดิสร้อยลงต่อ แค่นี้บางคนก็จะมาบอทได้เลยนะแต่เป็นบอสที่ไม่มี stun นะอย่างนี้มันแบบมันสุ่ม stun ไง แต่เราเข้าเราไม่แน่ใจว่า stun ตอนไหนเราก็เลยบอทไม่ได้นะตรงนี้1 2 3เปี้ยง แล้วก็1ไม่ติดไม่ติดเพราะถ้าติดมันจะแบบมันจะทันนะผมแล้วก็มันจะไล่ไวมากนะ <coughs> เดี๋ยวผมทำให้ติดให้ดูนะมันจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ฝีมืออะไรนะเพราะว่าผมเล่นในคอมเนาะไม่ถนัดถ้าเล่นในโทรศัพท์ผมจะกดได้เร็วกว่านี้ มันติดยากมันติดยากการสับของอะ ไอของที่ผมสับเป็นคาถานะเป็นไอสมุดลายนะผมกิมบอลเนาะ ผมไล่สายฟ้าให้มันตีช้านะผม ก็1 2 3 ไอ้เหี้ยนี่ติด stun เนี่ยคือจบเลยเว้ย นี่คือไล่ไปคือจะเบานะเพราะว่าเราไม่ติดสถานะจู่โจมนะ มันจะเบานะปา damage ไอ้เหี้ย damage มันจะตกลงมานิดนึงนะ เพราะว่าปกติมันจะมีเศษที่แรงกว่านั้นนะ แต่ถามว่าแรงไหมก็แรงนะผมว่ามันก็แรงอยู่ โอเค buff ใหม่ โอเค มันอาจจะใช้เวลานานนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันติดยังไงนะ1 2 3ไม่ติดติดยากมากคือมันต้องสับไวๆมากมันต้องสับแบบมือไวจริงๆอะซึ่งผมว่ามัน เมาส์ไงไม่ทันจริงๆเว้ย ผมไม่ทันจริงๆเว้ยเมาส์มันไม่ทันจริงๆยอมเลย ผมจะทำให้ติดเดี๋ยวผมจะต้องตัดคลิปออกก็ได้ไหมนะจริงๆ เหมือนมาดูผมลงบอสเล่นอะ จริงนะ เนี่ยติดแล้วครับผมปึ้งเห็นปะมันจะไล่ไวมาก เนี่ยเห็นปะมันติดแล้วนะเมื่อกี้คือติดละ คือสังเกตปะไอ้ buff จู่โจมมันเหลือประมาณ 2-3 วิเลยนะเหลือเฟือเลยอะเหลือเฟือเลยอะคือมันต้องแบบสับไวๆจริงๆเว้ยซึ่งผมมาเห็นปะผมลงนี้รอบกว่าจะติดอะคือมันต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะสำหรับขมังเวทนะ แต่ผมมันไม่ชำนาญไงแล้วผมแบบ ส่วนใหญ่ผมถ้าผมจะเล่นพวกแบบอะไรที่กดไว้ผมจะเล่นในมือถือนะซึ่งตอนเนี้ยผมว่าอัดคลิปไงมันอัดมือถือมันแหลกเนาะเพราะว่าผมก็เลยแบบ อัดในคอมอย่างเงี้ยผมเป็นปกติอยู่แล้วเนาะมันก็เลยแบบ combo แบบมันจะไม่ มันไม่ perfect อะเอาตรงๆนะ มันจะไม่ perfect แล้วเมผมก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ไม่เกินนี้ไปไกลหรอก37 38นะ มันจะมีแรงๆหน่อยก็จะแบบ เท่าไหร่อ่ะ มันมีแรงๆหน่อยก็ประมาณ5เห็นปะ52อันนี้แรงแรงมากเลยนะ อันนี้มันจะเป็นระเบิดเวทรอบหลังนะผมมันจะมีรอบแรกนะผม skill นี่อยู่ ประมาณนี้ครับผม เห็นป่ะ Imperial Zero Race 36 3,600,000มันก็แรงนะสำหรับเขาหมังผมก็ damage มันก็แกว่งๆเงี้ยแหละมันไม่มีอะไรแบบ fix หรอก นะครับผมอุ้ยโทษทีโทษที จอดำปะวะ โอเคมาแล้วนะผมก็สำหรับรีวิวข้าวหมังก็คลิปนี้กี่นาที15นาทีนะผมก็ผมว่าไม่ยาวมากหรอกกำลังดีแหละ ก็สำหรับใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือเป็นคนที่มีกูรูอยู่แล้วนะผมอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้เมนสายเวทนะผมแค่ผมเล่นได้เฉยนะก็ของก็เอาไปปรับใช้กันดูนะผมแต่เซตหลักๆก็จะมี2เซตนะผมที่หากันนะ ดิสกับ damage นะผมก็หามาใช้กันนะผมส่วนไอ้มีดไทเนี่ยมันเป็นผลิตเนาะซึ่งมันก็ติดยากอยู่ ก็หาเป็นมีดสั้น reflex มาใช้แทนก็ได้นะผมมันมีของหลายอย่างที่มาทดแทนได้นะผมแต่ผมจะแนะนำเป็น2อย่างก็คือมีดไทกับมีดสั้น reflex นะผมมีดสั้น reflex จะหาง่ายกว่าและอัพเองได้ด้วยนะผมอันนั้นผมก็แนะนำนะซึ่ง orb มันก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่มันมี auto นะผมแล้วก็มี ลดอัตราส่วนอะไรเพิ่มเข้ามานะผมอันนั้นผมก็แนะนำให้เอามาใช้แทนได้นะผม ส่วนชุดก็จะต้อง fix นะผมชุดกับเสริม AC Shield กับ Dragon Moon นะเซตนี้เป็นเซตแค่เปิดประเดิมเฉยๆนะเราไม่ได้แบบ damage เนาะ แล้วก็เน้น auto เยอะๆครับผมเพื่อจะให้มันติดตลอดมันจะได้ไม่โดน damage เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับใคร อยากให้ทำคลิปอะไรไงก็คอมเมนต์ได้นะผมก็จะมาพิจารณาดูถ้าผมว่างผมจะมาทำให้นะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคนที่แบบหาเพื่อนเล่นอะไรเล่นก็ Discord ผมก็ว่างนะผมก็เข้ามาคุยได้นะมันจะมีเพื่อนๆที่ผม คุยมาสักพักแล้วอ่ะก็เล่นอยู่ในเกมนะผมบางคนก็จะเข้ามาในดิสถ้าใครก็ยังขี้อายอะไรไงก็ลองพิมพ์ถามดูครับผมเพื่อนๆในเกมก็อาจจะ มาพิมพ์คุยด้วยนะผมตอบด้วยเรื่องอะไรช่วยเหลืออะไรก็จะช่วยกันนะผมเพราะว่าผมก็ไม่ใช่พวกผมมาเล่นกันแบบโดยแบบเป็นปาร์ตี้นะไม่ได้เล่นเป็นกิลอะไรกันนี้นะก็คือมีอะไรก็ช่วยเหลือได้นะผมก็ประมาณนี้ผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีวันนี้ผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่อะไรไงผมก็ฝากกด subscribe ไปด้วยเนาะ แล้วก็ใครชอบวิดีโอว่าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้หนึ่งทีนะผมก็ อยากแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ขอบคุณมากครับผมก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ